หล่อที่
นอกจากเกินละน้องๆมานี่เลยสามเครื่องสามคนไปดิเอ้ยเครื่องหนึ่งสามคน
เฮ้ย ผมอีกแล้วเหรอ
จอมพาตาลัมเหรอ
ไม่ไม่ไม่ผมยังไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อจอม ปังย่าพี่ตีปังย่าติด
โกหก โกหกเลยโกหกได้เงินโกหกได้เงิน
อย่าไปมองมันอย่าไปมองมันให้เสร็จเครื่องนี้ก่อนค่อยมองเอาปั่นดิปั่นดิ
เอา อย่าบอกนะ
อันเสร็จอันเสร็จอันเสร็จ
แมวมา เฮ้ยตัวโปรดพี่อะ
แมวไม่มาแมวยังไม่มามองมาแล้วมองมาแล้ว
นู่นนู่นมาแล้วอย่าไปกลัว
อย่าเสร็จก่อนได้เสร็จก่อนได้มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันเห็นเพื่อน
อยู่ ใช่ใช่
โอเคเสร็จ
ตัวโปรดพี่อะ
หนึ่งที่
มัน
ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นจอมได้ไง
คนโหดอะครับ
หลุดใช่ไหมโอเค
เราจะเดินทั้งเกม
พี่กำลังไปพี่กำลังไป ได้ มาแล้วเหรอ ไม่ไปแล้ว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 
โอเคโอเคโอเค
เพื่อนปั่นเพื่อนปั่นไปแล้ว
โอ้แทบกระโดดอย่างนั้นมันกระจอกไปว่ะ
ปั่นเลยปั่นเลย
ผมอยากล่อมันมา
เอาเลยจอม
ผมอยากได้ตันตู้
ถ้าไปเอาอีกแล้วอ่ะ
แมวมาบอกผม
ยังไม่มา
โอเคโอเค มายังมายัง
ยังไม่มา
พี่ไปตามมันมาจะได้มีแมว จะได้แบบเกาคาง
อ๋อไอ้เกือบแตกเกือบระเบิดเลยเมื่อกี้
<laughs> โอเค
แมวมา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  ไปตันตู้ไปเข้าตู้ดิเอา เข้าตู้เหลือลากให้มันไม่มาละ มาแล้ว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 อยู่ไว้อยู่ไว้อยู่ไว้ เดี๋ยวพี่ลากให้ มาข้ามหน้าต่างมา
พี่มาตรงตู้หน่อย
พี่ลากเข้าตู้อยู่ พี่ลากเข้าตู้อยู่
มันไม่ได้มาทางตู้อะ นี่ดีนี่ดีนี่ดีเป็นไงมันเป็นยังไงไหนมันทำพี่กูเหรอมันตามพี่นะมันตามพี่
มันยังเอาพี่อยู่มันยังเอาพี่อยู่มันยังเอาพี่อยู่
ผมกำลังไป support ตรงนี้มีไม้พี่ตรงกลางแบบมีไม้
ใช่โอเค
เดี๋ยวดูก่อนตัวไหนเล่นได้บ้าง เปลี่ยนมาเป็นผมละ
โอเคโอเครับทราบ
อุ้ย
โอเค โอเคดี
โอ้ยมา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 ต้องเล่นหน่อยตัวนี้ต้องเล่นหน่อย
สวย โอเคต้องเล่นหน่อยต้องเล่นหน่อย
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงไหนบอกอาการหมอสิเดี๋ยวหมอจะรักษาเดี๋ยวหมอจะรักษา
พี่ไปรักษาเพื่อนก่อนได้ไหม เดี๋ยวเพิ่งล้มนะโอเค
ได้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 
ไม่มีคนส่องนะ โอเค
เดี๋ยวหมอจะรักษาเดี๋ยวหมอจะรักษา
ดีมากดีมากดีมาก
เดี๋ยวหมอจะรักษาให้เดี๋ยวหมอจะรักษาให้
เรียบร้อยหนึ่งเครื่อง
อันแน่โดนผมหลอกไปโดนผมหลอกไป
โอ้ยอีกเครื่องหนึ่ง
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
จะเสร็จแล้ว เป็นยังไงอ่ะเป็นยังไง
พี่ไม้ไม้
พี่บอกแล้วพี่มารักษากับเพื่อนก่อน
ไม้ ไม่ไม่ไม่คือผมจะกด spacebar แต่มันกดไม่ลงมันเดินเข้ามาพอดี
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยมันฟันผมมันแบบมันแค้นผมอะดูดิดูดิ มันมองหน้าผมแล้วก็ฟันผมอะ
เออนี่แปลว่าอะไรวะ
มันฟันผมอะ
นี่เราไป
ดูดิดูดิมันฟันผมใหญ่เลยอะมันคงแค้นอะ
พี่ไม่ได้ปั่นเครื่องเลยเหรอพี่ไปปั่นเครื่องอะไรปะ
ไม่ได้ไม่ได้
นี่เพื่อนไปช่วยยัง
มีไม้ มาช่วยมาช่วยพี่
เดี๋ยวพี่แอบไปเดี๋ยวพี่แอบไปพี่กำลังแอบไปอยู่
เห็นไหมมันแบบเฝ้าอะเออก๊อตเกินอะ
บอดเอา
ตาบอด
ล้มซะโบ๊ะ ไหนฮะบังให้บังให้บังให้โอเค
เฮ้ย สวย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 เออมันต้องเป็นอย่างนี้เป็นงานเป็นงาน ไหนมันเป็นยังไงเพื่อนอยู่ไหนหมด อ๋อเจอเพื่อนแล้ว
ได้ทั้งคืนนะถ้าไม่ล้มไม้อ่ะ ชิบหายแล้วจำไม่มีไม้ให้พี่เล่น เตรียมช่วยพี่เลย
มีเต็มเลยตรงกลางอ่ะตรงกลางอ่ะ
โอเคโอเคเจอแล้ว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  เจอแล้วเจอแล้ว
ผมกำลังไปช่วยผมกำลังไปช่วย เอ้ยปั่นไฟดีกว่า <laughs>
ปั่นเลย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 พี่ได้
โอเค
พี่ได้อีกพี่ได้อีก
อีกกี่วันบอกผม
อีกสอง
แน่ใจ
ได้อีกได้อีกเรื่อยๆเลย
โอเคโอเคโอเคเครื่องสุดท้ายแล้วออกได้เลยเนี่ย
แอททึบจัด
เฮ้ ย
พี่จะแตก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 พี่ได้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 
ผมกำลังไปช่วยผมกำลังไปช่วยผมกำลังไปช่วยโอเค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 
พี่ได้อีกพี่ได้อีกพี่ได้อีก
เดี๋ยวผมไป support เดี๋ยวผมไป support พี่อยู่ไหนอ่ะ อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
พี่จุกอยู่ เจอปะไม่เจอว่ะ
นี่พี่วิ่งเออวิ่งตรงมาวิ่งตรงมา
เจอแล้วเจอเจออยู่เจออยู่เจออยู่แป๊บเดียวแป๊บเดียวพี่จุกอยู่ พี่จุกอยู่พี่ได้อยู่พี่ได้อยู่พี่ได้พี่น่าจะล้มพี่น่าจะล้มบางทีบางทีบาง
วิ่งกลับมาวิ่งกลับมา เฮ้ย นู่นตู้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 พี่เออพี่วิ่งกลับมาพี่วิ่งกลับมา
ล้นล้นอ๋อพี่เหลือพี่เหลือพี่เหลือ พี่เหลือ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 
วิ่งกลับมา เพื่อนเพื่อนวิ่งกลับมา
โอเค
ผมจะไปจุกแทนเพื่อนผมจะไปจุกแทนเพื่อน
โอเคไป
เฮ้ย เฮ้ยมันเอาผมพี่มันเอาผม
จะเปิดตู้โอเค โอเคโอเคเดี๋ยวพี่แป๊บรักษาอยู่แป๊บเดียว
โอเคโอเคอันแน่โดนหลอกโอ้โหตีไม่โดนก็ตีใหม่นะน้อง
โอเคพี่99ไว้นะ
โอเคโอเค
พี่เราไปช่วยเพื่อน
โอ้ยให้แน่ใจไปหน่อย ให้แน่ใจไปหน่อย เออชิบหายแล้วกูล้มแน่เลยไม้
แล้วมาเดี๋ยวบอดี้บอก
ไหนมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
จอวิ่งเข้าบ้านฟ้าบ้านฟ้าเปิดประตู99ไม่ใช่ทางนี้
หืมหืม
เลี้ยวขวาได้ไหมพี่บังให้ เลี้ยวขวามาพี่บังให้
ไม่เห็นพี่อ่ะ
โอเคไปเลยไปเลยไปเลยไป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 ตรงทางนั้นแหละสวย ไปตรงไปเลยเลี้ยวขวานะจะเจอบ้านฟ้าโอเคอยู่หลังบ้านฟ้าเลยไปเลย
อ๋อนี่ไง
มีอะไรฮาร์ดไหม ล้มล้มล้มเลยเออนิดเดียว โหดเกินไม่ต้องพูดใครนะว่าใครได้คะแนนเยอะสุดไม่ต้องพูดเลย
โอ้ คิดเอา
แต่พี่ไม่ได้ปั่นเครื่องเลยวะข้อเสีย แต่ก็มันก็ปกติอะคะแนนมันก็น่าจะเป็นแบบนี้แหละ
เฮ้ย อะไรเนี่ย What the อ๋อเราเจอฆาตกรแล้ว